สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอ้อมหงมู่ไทยแลนด์ และวันนี้จะมาพูดถึงทำไมไม้ฮวงหัวลี่แพงที่สุดในตลาดจีน แล้วคนจีนจึงไม่ปลูก นี่คือเหตุผลอีกอย่างหนึ่งในตลาดจีนทำไมคนจีนถึงไม่ปลูกกันคำถามที่ออกมาจากเกษตรกรไทย ผู้ไม่รู้กันเยอะมาก เหตุผลแรกคือประเทศจีนทั้งประเทศเป็นเมืองหนาว เวลาหนาวจะมีหิมะตกลงมา ไม้ฮวงหัวลี่เป็นไม้เมืองร้อน มีต้นกำเนิดในเกาะไหหลำ 5% เท่านั้นของประเทศจีนที่จะปลูกได้ และอีก 5% ปลูกยางพารา ทุเรียนไทย กล้วย และหลาย ๆ อย่าง พื้นที่ 5% ปลูกได้ แต่ปลูกอย่างอื่นไปแล้ว เหตุผลที่ 2 เป็นเหตุผลที่สำคัญมาก สำคัญมากกว่าข้อแรก เป็นไม้หวงห้ามอันดับหนึ่งของประเทศจีน อย่างเช่นพยุงไทยที่เป็นไม้หวงห้ามของไทย ไม่สามารถส่งออกได้ ส่วนของจีนยังไม่ได้แก้กฎหมาย ทุกวันนี้ยังเป็นไม้หวงห้ามอันดับหนึ่งของประเทศจีนอยู่ทำให้คนไม่อยากปลูกพื้นที่ในประเทศจีนทั้งหมดทั้ง 100% ของประเทศจีน เป็นที่ของรัฐ ประชาชนจะอยู่ในประเทศต้องเช่าอยู่สองข้อนี้เป็นปัจจัยหลักสำคัญที่ทำให้คนจีนไม่ค่อยอยากปลูกไม้ฮวงหัวลี่ที่แพงที่สุด เป็นโอกาสของคนที่จะมองเห็น ถ้าท่านมองเห็นแล้ว ท่านต้องรีบปลูก เราจะเป็นผู้ริเริ่มในภูมิภาคอาเซียนนี้ เราต้องรีบปลูก ปลูกไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีน ยังไงก็มีตลาด ตลาดคนจีน รอซื้อเยอะแยะมากมาย บริษัทหูมู่ เคียงคู่ เคียงข้าง เกษตรกร ตั้งแต่การปลูก การขึ้นทะเบียน และจนถึงการตัดขายส่งออกประเทศจีน ท่านไหนสนใจต้นกล้าสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0987676338